เวลาเจริญสติยกมือก็ ให้รู้เป็นจังหวะเป็นขณะขณะ อย่ายกด้วยความเพลิน บางทีเรายกอยู่นะ แต่ใจมันไม่อยู่ที่การยก ใจมันนี่เบา ไปโน่นไปนี่ ขนาดสวดมนต์อยู่แล้วมันยังไปเลยแต่มันก็สวดได้นะ นี่แหละ ถ้าไม่ละเอียดจริงๆจะไม่ทัน จะไม่ทัน จิตส่งออกนอก นะคะ อย่างที่เราสวดธรรมนิยาม ธรรมนิยาม ก่อนหน้านี้ ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นก็ตาม ไม่บังเกิดก็ขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุหรือธรรมะเนี่ย ความเป็น ปกติเป็นธรรมดาเนี่ยมันมีอยู่แล้วในเราทุกคน คำว่ามืด นะ มืด หรืออยู่ในถ้ำถ้าเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมนะ จิตเราจะไม่แจ้ง ไม่เข้าใจเรื่อง ชีวิตไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ นะคะภายในเรานะ แต่ ทางโลก ทางวิชาการนี่ รู้ทางความคิดนะคะ รู้ทางสมอง การเรียนรู้เราเรียนรู้เรื่องนอกตัวเราทั้งนั้น เพื่อเอามา ประกอบชีวิตภายนอก นะทุกคนเลย พอมาปฏิบัตินี้ ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ย่อมทำให้เป็นเหมือน การหงายของที่คว่ำ นะ คำว่ามืดนี่คือถูกปิด ปิดด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา นะคะ สติ ที่ทุกคนมี มาตั้งแต่เกิด ก็เป็นสติธรรมดา ไม่ได้เป็นมหาสติหรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะ มาตรงนี้ เรามาทำสติให้มากแค่นั้นอย่าวิเคราะห์วิจัยว่าอย่าคิดว่ามันถูกหรือผิด มันละเอียดมาก ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ในโลก จะมาวิเคราะห์จิตเรา ได้ไม่วิเคราะห์การไปการมาของจิตใจเราได้นอกจากสติตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาฝึกสติไง ฝึกสติที่เรามีอยู่แล้วให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้มันละเอียด ให้มันใช้งานได้ คนที่มีแต่กิเลสโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน หรือทำผิดในสังคม ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ มาจากสติไม่พอใช้ทั้งนั้น เก่งทางสมองคนยุคนี้ คิดอะไรได้หมด แต่ลดไม่ได้ ทำอะไรได้หมด แต่ก็ หลง เก่งเท่าไหร่ก็หลงเท่านั้นหลงแล้วปุ๊บ พอมีปัญหาปุ๊บ เอาไม่อยู่แล้ว นะ ฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างสารพัด เขาเรียกว่า ขาดปัญญาปัญญาอันนี้ปัญญาจากสติ นะไม่ใช่ปัญญาจากความคิด ฝึกสติมากมากมาก เราจะสัมผัสว่าปัญญาเป็นยังไงนะ เหมือนที่เราสวด บารมีสิบประการเนี่ย ที่ท่าน เขียนไว้ในปัญญา ปัญญาคือ รู้ซึ่งเหตุ นะ รู้เหตุก็คือ จะพูดคำนี้ออกมาเพื่ออะไรมันรู้ละ แต่ทุกวันนี้บางคนพูดไปไม่รู้เลยว่าเพื่ออะไร เพื่อกิเลสบ้างเพื่อหลอกลวงกันบ้าง ยิ่งยุคนี้นะหลอกลวงกันทั้งนั้น แปลก ยิ่งเจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งมีปัญหาหลอกลวงกัน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธนาคาร คนในธนาคารก็ กดคดโกงกัน บางธนาคารเนี่ย จับเป็น ตั้งหลายคนนะห้าหกคนนะ ป้อนข้อมูลให้โจร ตำรวจก็เก่งนะ จับได้ แต่เก่งยังไงมันก็ไม่ตรง มีปัญหา นะ อันนี้ไม่ได้นินทาว่าร้ายใครนะ พูดถึงหลักความจริง นะ เก่งทางสมอง ไม่ได้เก่งทางสติสมาธิปัญญา ถ้าเก่งทางนี้จะซื่อบริสุทธิ์ใสสะอาดสงบ ธรรมะจะจัดสรรชีวิตเราเองไม่เราไม่ต้องจัดสรร แต่คำว่าธรรมะจัดสรรนี่ คนเข้าใจยาก อย่างที่เราสวดว่ารู้ซึ่งเหตุรู้วิเศษนอกใน รู้ทั่วทั้งกายใจ รู้นอกในโทษคุณ คนมีปัญญาจะมี มี มีเรื่องที่เรา รู้สึกตัวทั่วพร้อมด้วย รู้ใจตัวเองเป็นยังไงบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งกายเราเป็นยังไงใจเป็นยังไง รู้ภายนอกภายใน ทั้งทั้งร่างกายเราเลย นะ แล้วพอรู้ทั่วเนี่ยปัญญามันจะรู้แจ้ง เข้าใจ ที่จริงถ้ามันมีสติเยอะๆนะ มันเข้าใจคนนะเขาพูดมาจริงไม่จริงเรารู้ทันทีนะ ถ้ารู้ใจเจ้าของเราจะรู้คนอื่นเลย ไม่หลง ไม่หลงคนอื่น แล้วไม่ทำให้ผู้อื่นหลงด้วย ไม่ถูกหลอกแล้วไม่หลอกผู้อื่นด้วย นะ ใจมันตรง เนี่ยเขาเรียกว่า ทำใจให้ตรงมาฝึกใจให้ตรง ใจ ใจจริงๆนะ มันไหลไปตามกิเลส นะ มันไหลไปตามกิเลส เพราะฉะนั้นเราโชคดี เกิดมายุคนี้ ได้เจอหลวงพ่อเทียนได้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 ทำตาม หลักการของหลวงพ่อเทียน คือ มาฝึก สมาธิด้วยการเจริญสติ นะมาฝึกสมาธิ ด้วยการเจริญสติด้วยการ ลืมตาด้วยการเคลื่อนไหว คนเราอะ ลืมตาอยู่แล้วเคลื่อนไหวอยู่แล้ว แต่การเคลื่อนไหวของเราที่แล้วมา เป็นการเคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณ นะ อันนี้ให้เกิดวิปัสสนาญาณ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิปัสสนาญาณเป็นอย่างไรทำไปเลย อยู่ไหนก็ทำอยู่บ้านก็ทำอยู่ที่ทำงานก็ทำได้ที่ป้าพิกุลมาปฏิบัติธรรมง่ายเพราะจุดนี้ หลวงพ่อเทียนนี่แม่นยำชัดเจนมากเลย พูดออกมาแต่ละคำให้เราฝึก ถ้าใครไปทำอะไรไปรู้สึกตัว รู้ให้มากมาก คำสอนหลวงพ่อเทียนสอนง่ายๆแต่ตรง ในพระสูตรหมดเลย อย่างที่เราสวดเมื่อกี้นี่นะ ทางเส้นนี้พระพุทธเจ้า เป็นผู้ค้นพบทาง อย่างเราดูหนังพระพุทธเจ้า ตอนเป็นเด็กตอนเป็นวัยรุ่นอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าไปเห็นคนแก่ไปเห็นคนเจ็บไปเห็นคนตาย ท่านก็เกิดความคิดขึ้นมา เลยว่า เออเราก็จะเป็นอย่างนี้หรือเราทำยังไงที่มันจะไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ไปบำเพ็ญไง บำเพ็ญก็รู้แจ้ง เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดแต่พวกเราเนี่ย คิดให้ดีนะ ป้าพิกุลรู้จักตัวรู้สึกตัวนะ ก็ว่าเราโชคดีที่สุดในโลกเลย เรียน ไม่ไม่ใช่เรียนกับคนธรรมดา ได้เรียนกับผู้วิเศษ ได้เรียนเรื่อง พระมหาศาสดาของโลก พระพุทธเจ้าเป็นมหาศาสดาของโลก ทำไมว่าพระพุทธเจ้าเป็น พระศาสดาของโลก สอนใจ สอนได้ทุกศาสนาเลย ไม่จำเป็นจะต้อง พุทธชาวพุทธ ชาวไหนก็มาปฏิบัติได้หมด ป้าพิกุล อยู่วัดมาสามสิบกว่าปี มีหมดฝรั่งมีคนต่างประเทศหลายประเทศ เขาก็ได้ปัญญา จากตัวนี้เลย เราเขาจะไปศาสนาไหนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่า จะไปลัทธิใดพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่า แต่ท่านสอนให้คน ไม่ทุกข์ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง สองสามปีก่อนมีพระอินโดนีเซีย มามาอยู่กับป้า เดือนกว่า มาครั้งแรก ท่านว่าจะอยู่สี่เดือน ท่านก็เล่าประวัติของท่านท่านว่า ท่านไปศึกษามาสามศาสนา คริสต์อิสลามฮินดูอะไรพวกนี้ ท่านว่ายังไงมันก็ไม่เก็ต มันมันยังเอยังสงสัยอยู่ ท่านพูดภาษาไทยได้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วทีนี้ท่านมาที่นี่พระพิกุลบอกว่า พระอาจารย์เอาเดือนเดียวพอ ถ้าเดือนหนึ่งถ้าไม่เข้าใจ ให้เลิกเลย พระพิกุลท้าเลย ท้าพระอาจารย์นะ แล้วทีนี้ พอ พอพูดอย่างนี้ละ ให้รู้สึกตัวง่ายๆนะพระอาจารย์ แล้วทีนี้พอปฏิบัติธรรมได้ สักเจ็ดวันอะไรเนี่ยท่านว่าโอ้ เขา เขา เข้าใจเลย เราก็บอกว่าถึงพระอาจารย์จะเข้าใจยังไงพระอาจารย์ต้องทำตัวเดิมนี้นะ เลิกไม่ได้พระอาจารย์ แล้วก็ถึงจะรู้ละเอียดยังไงก็ทำตัวเดิมนี่นะ ท่าน ได้เดือนกว่า ท่านไปเก็บอารมณ์ที่เชียงใหม่เลย เพราะตอนนั้นเรากำลังก่อสร้างข้างบน ท่านว่า โยมแม่พิกุล สติหรือปัญญาเกิดจากความคิดเกิดจากสมอง กับปัญญาเกิดจากสติคนละอัน จะพูดงี้เลย ถ้าใครเข้าถึงธรรมะหญิงก็ไม่มีชายก็ไม่มี คนไหนยังมีหญิงมีชายอยู่ ยังเข้าไม่ถึง นะ คำว่ารูปนามก็คือ ไม่มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนไม่มีโลภโกรธหลง นะ ไม่มีโลภโกรธหลง แล้วก็ คำว่าเป็นเรา ภาษาสมมุติเราคือกิเลส ฉันต้องอย่างนั้นฉันต้องอย่างนี้ฉันแน่กว่าคนนั้นฉันแน่กว่าคนนี้ พวกนี้ คำว่าตัวตน แต่ถ้า เข้าใจถึงเรื่องสติความละเอียดนะ มีแต่รูปกับนาม จะไม่โกรธใครละ นะ จะไม่เอาผิดเอาถูกกับใครละ แต่ทำหน้าที่ แก้ปัญหาได้ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นพอพระพุทธเจ้าท่าน ไปค้นพบมาท่านก็บอกว่า ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง นะ เราโชคดี มาเรียนมาเรียนวิชาที่ไม่มีตัวตนนะ ลองคิดให้ดี มีสถาบันไหนสอน มีพระพุทธเจ้า และท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์เท่านั้น ตอนนี้กูรู้เราโชคดี ได้เรียนรู้สิ่งไม่ ไม่มีตัวตนนะแต่สัมผัส สัมผัสได้เข้าใจได้ แล้วก็หายสงสัยได้ นะ เราอย่าเสียชาติเกิดกันนะ ธรรมะ ธรรมชาติหรือว่า เทวดาฟ้าดินหรือว่าอะไรก็ช่าง ให้เรามาดีแล้ว ได้เกิดเป็นคน สัตว์จะเก่งยังไงก็ช่างพัฒนาเข้าสู่ ความปกติความสะอาดสงบสว่างไม่ได้ ฝึกอะไรได้หมด แต่ฝึกเรื่อง หลุดพ้นหรือพ้นทุกข์ไม่ได้ เราพระพุทธเจ้าว่าคน เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ นะ คนเป็นสัตว์ประเสริฐ สามารถพัฒนาได้ เพราะฉะนั้น พวกเรา ถือว่าโชคดี อย่างเด็กนี่นะ ที่เขาทำเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่เขาทำไปอย่างนั้น บั้นปลายชีวิตเขาจะเป็นคนมีบุญวาสนา ได้ระดับหนึ่ง นะ มันจะได้ มีบุญวาสนาพัฒนาตัวเองได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจอย่าหลงประเด็น อย่าเอาอะไรอย่าวิเคราะห์วิจัย อย่าประเมิน เพราะมันประเมินไม่ได้เพราะมันรู้จบรู้จบมันไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรมา มี ไม่มีอะไรที่ มัน มีกฎตายตัวไม่มี รู้จบรู้จบไปเท่านั้นขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้น ถ้ายิ่งเราทำไปมากๆเราจะรู้ว่ามันละเอียดยังไงนะ เราจะเห็นคุณค่าชีวิตของเรานี่มาก เราจะไม่ไปทำผิดอะไรเลย เราจะสร้างสรรค์ตัวเองแต่ดีๆนะ มีคำขวัญของหลวงปู่มั่น ท่านเขียนไว้ที่ เขาไปไว้ที่ เจดีย์ของท่าน ข้าพเจ้า ภาคภูมิใจมาก ที่ รักษาชีวิตของตัวเองประคับประคองตัวเอง มาถึง วันสุดท้ายของการ หายใจ นะอันทะสุดท้ายที่เราตาย คนเราถ้ารักษาตัวเองประคับประคองตัวเองก็ว่า รอดปลอดภัยจาก กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงรอดปลอดภัยจากตามความชั่วความผิดทั้งหลายทั้งปวงนะ แต่ถ้าเรา ชีวิตนี้ เราทำไม่ดี มันต้องไปเกิด แล้วไปเจอสิ่งเลวร้ายกว่าเดิม นะ หูหนวกตาบอดบ้างพิการบ้างสารพัด นะถ้าใครทำผิดทำชั่ว นะ ที่แล้วมาเป็นอดีตก็จบ แต่พอมาได้ปฏิบัติธรรมเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่คือเกิดใหม่ ชีวิตใหม่เกิดใหม่เราจะทำสิ่งที่ดีๆนะเขาเรียกว่ามีศีล มีธรรม มีปัญญาตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นป้าพิกุลให้ข้อคิดนะเวลาที่เหลือนะกี่วันก็ช่าง พยายามรัดกุมตัวเองเข้าไปอีกแยบคายการฝึก ตลอดทุกก้าว ไม่ว่าเดินไปไหนเคลื่อนไหวไปไหน อย่าสนใจผู้อื่นอย่าส่งจิตไป กังวลไปวิตกกับคนอื่นให้อยู่กับตัวเองเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าทำต่อเนื่องทำจริง คนจริงรู้ของจริง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจ แล้วก็ ฮึดสู้ ปลูกศรัทธาให้เต็มที่ ให้มั่นใจในพระรัตนตรัย นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ทุกคนทุกท่านเข้าถึงญาณปัญญารู้แจ้ง พ้นทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้ทุกคนเทอญ